สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ได้ของหายากมาอีกหนึ่งองค์นะครับ ก็คือสัมมากัมมันตะนะครับ ก็คืออยู่ในบทอริยมรรคมีองค์8นะครับ ก็จะมีสัมมาทิฏฐิสัมมากัมมันตะ สัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติ แล้วก็สัมมาสมาธินะครับ ก็ พิมพ์นี้นะครับมรรคมีองค์8นี้ก็จะมีองค์ที่หายากๆนะครับ อยู่2องค์นะครับ ก็คืออันนี้นะครับสัมมาสังกัปปะ แล้วก็สัมมากัมมันตะนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ ของคุณแม่บุญเรือนนะครับ จะเหมือนพิมพ์ปี11นะ จะคล้ายๆนะครับ จะคล้ายๆ ก็ ถ้า2พิมพ์นี้ มีอยู่ในมือแล้วพิมพ์ต่อๆไปเนี่ยอีก6พิมพ์เนี่ยก็หาไม่ยากแล้วนะครับ แล้วก็2พิมพ์นี้ก็เป็น2พิมพ์ที่อยู่ในราคาหลักพันนะครับ อันอื่นองค์อื่นพิมพ์อื่น หลักธรรมอื่นก็จะอยู่หลักร้อยนะครับ มีแค่2พิมพ์นี้นะครับที่ อยู่ในหลักพันเพราะว่าเป็นหลักธรรมที่ค่อนข้างหายากนะครับ นี่ ก็ มรรคมีองค์8นี่ก็จะ มีอีกพิมพ์หนึ่งนะครับไม่ใช่มีแค่พิมพ์นี้นะ จะมีเหมือนพิมพ์ พุทโธนะครับพุทโธน้อยของคุณแม่นะครับ เรียน เหมือนพิมพ์พุทโธน้อยปี249กว่านี่แหละครับ อันนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างสวยนะครับแต่ว่าองค์นี้จะสวยกว่านะ องค์นี้จะสวยกว่า ถ้าได้ครบเนี่ยก็จะ เดี๋ยวว่าจะเลี่ยมเป็นวงกลมนะครับหรือว่าจะเลี่ยมไงก็เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะเลี่ยมแบบไหนดี นะครับ นี่ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆเจอ พิมพ์แบบนี้นะครับแล้วก็ อยากเก็บสะสมนะ ก็เก็บไว้นะครับเพราะว่า2พิมพ์นี้2หลักธรรมนี้ เป็น2พิมพ์ที่หายาก ถ้าเราเจอ2พิมพ์นี้แล้วเนี่ย พิมพ์อื่นเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลย นะครับแต่ว่าอาจจะ ไม่สวยนะครับก็ต้องไปเลือกความสวยกันอีกทีแต่ถ้าเจอ2พิมพ์นี้แล้วเนี่ย ถึงไม่สวยเนี่ยก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้ เพราะว่า มันเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างหายากนะครับ อะไรที่หายากก็เก็บไว้นะครับถ้าราคาไม่กระโดดจนเกินไปนะครับ สัมมาสังกัปปะสัมมากัมมันตะนะครับก็จะมีอยู่2องค์นี้2พิมพ์นี้นะเท่านั้นนะครับที่หายากๆอีก6พิมพ์นี้ก็ค่อนข้างที่จะหาง่ายนะครับเห็นวนเวียนอยู่ในตลาดก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ พิมพ์นี้ผมชอบนะผมชอบส่วนตัวนะ ไม่รู้เหมือนกันมันเหมือนเป็นการถูกชะตามั้งแล้วก็ พระท่านเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยแล้วก็คมนะครับ ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยแล้วก็คม เหมือนเป็นพระที่แกะพิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ อีกพิมพ์หนึ่งที่ผมบอกว่าเป็นพิมพ์เหมือนของคุณแม่น่ะ อันนั้นเหมือนจะถอดพิมพ์มานะครับพระก็เลยดูค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ แต่เนี้ยเห็นไหมครับคม อันนี้ถึงจะมีบินหน่อยแต่ว่าก็คมนะครับคม นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้าเจอพิมพ์ไหนอีกเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ